จะไปขอทาน ที่บ้านนายกกิติภพผู้รู้ว่าจะมีงานอุปสมบท
โปรดครับท่านขอทานตาบอด
น้องบูม
ขอเป็นสป
ขอบคุณพี่น้องชาวจักราชนะครับ
อร์ต มาจอสักหน่อย
ให้ความเมตตาสงสารกับน้องบูม
มีเพื่อน
จักราช
สุดเลื่อนลอย เขาเป็นงอย น่าสงสารจัง
เอาแค่เต็มกระมังพอนะคืนนี้
ในศาล บ้านจักราชนะครับบ้านจักราชนี่หาไว้หลายปีเลยนะครับตัวทีมงานการแสดงวลิเทพฟ้ารุ่ง
ปลอมตนเป็นคนตาบอด
พี่ชายจากวัดหงมาแล้ว
อยากมีคู่
น้องบูมรับรางวัลด้วยครับ
กอด
ด้านขวาด้วยครับ
กับเขาสักครั้ง ได้ข่าวว่า บิดาในวัง จะเดินทางมาให้ทาน
กราบขอบพระคุณพี่ชายที่ใจดีครับกราบขอบพระคุณคุณแม่ผู้ใจบุญ ให้ความเมตตาสงสารกับน้องบูมอดิเทพนะครับ
ขอบพระคุณท่านสจสมศักดิ์นะครับ ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่านสจสมศักดิ์นะครับ ผู้มีวิสัยทัศน์ก้าวไกล
ขอทองสักเข่งขอเก่งมาขี่ขอบ้านดีๆขอมีเงินล้าน น้องบูไม่เห่อทะเยอทะยาน น้องบูมต้องการแค่พอกิน
ใครอยากเอาไว้ร้องฉากหน้ามั่ง
ไม่ต้องการอะไรครับ ขอเพียงผ่อนบ้านให้หมดในอายุครบสามสิบปีนะฮะ
ไม่เป็นไรลุงแกะอยู่ช่วย
ขอข้าวสักคำขอน้ำสักหยด ตอนนี้ต้องอด เพราะหมดทรัพย์สิน บอกเพียงผ่านผ่านชาวบ้านได้ยินแบงรอยไม่ดิน แบงม่วง ก็ด
น้องีบูมยังผ่อนบ้านอยู่สามสิบปี รถก็ผ่อนนะครับผู้ชมที่เคารพอย่าไปเชื่อใครนะครับเขาว่าน้องบูมรวยแล้วยังไม่จริงนะครับ
ใครไม่มีลูกเอาผมไปเลี้ยง จะนอนข้างเตียงไม่เลี้ยงไม่มีจะซื่อจะสัตว์คนมีบัตรทั้งปี น้องบูมคนนี้ ไม่มีแน่นอน
ใครอยากเอาไว้ร้องฉากหน้ามั่งเหอะ
ไป ไปมา
ไป
โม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 
เอ๊ะ หมานะไม่ใช่คน